สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พินจะมาบอกเกี่ยวกับวิธีการดูบรรจุภัณฑ์ที่ใช้กับไมโครเวฟ หรือการอุ่นอาหารที่ถูกวิธี รวมไปถึงเทรนด์ของบรรจุภัณฑ์ในอนาคตด้วยค่ะ สำหรับการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์กับไมโครเวฟหรือการอุ่นที่ถูกวิธีเนี่ย หลักๆที่เราต้องเน้นย้ำเลยนะคะ คือการมองหาสัญลักษณ์คลื่นไมโครเวฟที่จะมีหน้าตาเป็นคลื่นไมโครเวฟ แบบนี้ค่ะ โดยจะอยู่ที่บรรจุภัณฑ์เลย อาจจะอยู่ที่ด้านใต้เหมือนกล่องนี้ตรงนี้ หรือถ้าเป็นบรรจุภัณฑ์แบบนี้ก็อาจจะอยู่บนฝาด้านบนได้ค่ะ หรือบางทีเขาก็อาจจะเขียนไว้ว่า microwave safe หรือ microwavable เหมือนอย่างข้าวกล่องกล่องนี้ค่ะ นี่ ซึ่งถ้ามีสิ่งเหล่านี้นะคะ เราก็มั่นใจได้เลยว่าเราสามารถใช้กับไมโครเวฟได้อย่างปลอดภัย และอีกอย่างที่อยากจะแนะนำไว้เลยนะคะ ก็คือความแตกต่างในการใช้งานของบรรจุภัณฑ์แต่ละประเภท เราเนี่ยจะต้องใส่ใจดูเกี่ยวกับเวลาในการอุ่นค่ะ เพราะว่าหากอุ่นนานเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ไม่ปลอดภัยได้ เนื่องจากความร้อนที่มากเกินไป อาจจะทำให้พลาสติกละลายปนเปื้อนไปในอาหารค่ะ อย่างฉลากบนบรรจุภัณฑ์อันนี้นะคะ เขาจะเขียนไว้ว่าไมโครเวฟกำลังไฟต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ใช้เวลาแค่ หนึ่งนาทีครึ่งถึง สอง นาที เอาละค่ะ ไปอุ่นอาหารกัน ปึ๊บ ทีนี้เราก็รอไป สอง นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ ร้อนกำลังดีเลย ฉะนั้นแล้วนะคะ พินขอย้ำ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 เลยค่ะ ว่าเราจะต้องดูสัญลักษณ์คลื่นไมโครเวฟ อ่านวิธีการอุ่นก่อนนำบรรจุภัณฑ์เข้าใช้กับไมโครเวฟทุกครั้งเลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เอง สำหรับปัจจุบันนะคะ บรรจุภัณฑ์เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับพฤติกรรมของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น มีการใช้เทรนด์สีเพื่อดึงดูดผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น การปรับเปลี่ยนรูปร่างเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน รวมไปถึงพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่นใช้วัสดุจากธรรมชาติที่สามารถนำมารีไซเคิลหรือย่อยสลายได้ค่ะ แล้วก็ยังมีบรรจุภัณฑ์มัลติมีเดียที่ใช้ คิว อาร์ Code เพื่อตอบโต้และให้ข้อมูลกับผู้บริโภค และในอนาคตนะคะ เราก็คงจะได้เห็นบรรจุภัณฑ์เหล่านี้มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเป็นตัวเลือกในการเลือกซื้อเลือกใช้ให้เหมาะสมกับทุกๆคนค่ะ อย่าลืมใส่ใจและเลือกบรรจุภัณฑ์กับการใช้งานให้เหมาะสมและถูกวิธีกันนะคะ สำหรับวันนี้ชีวิตดีๆ แค่เปลี่ยน